สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเขี้ยวเสือมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม นี่คือเขี้ยวเสือที่ผมสะสมมานำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม นี่ครับ เขี้ยวเสือนะครับผม ความสวยงามเป็นยังไงบ้างครับผม นี่ครับ คือเขี้ยวเสือนะครับ นี่ครับ คือเขี้ยวเสือ นี่ครับ จะแตกแบบนี้ครับผม ครับผม เป็นเขี้ยวเสือนะครับ ประมาณนี้นะครับ เขี้ยวเสือ นี่ครับ นี่ครับ เขี้ยวเสือ นี่ครับ ความสวยงามของเขี้ยวเสือครับผม นี่ครับ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม ครับ ขอ นี่ครับ ความสวยงามเป็นแบบนี้ครับผม ครับ นี่ครับ ด้านบนเป็นแบบนี้ครับ เสือ เขี้ยวเสือนะครับผม นี่ครับผม ครับ ครับ ขอขอบคุณครับผม